สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวหมัดมวยทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบหก นะครับ ที่จะทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาที่จะถึงนี้แล้วนะครับ เป็นแมตช์ใหญ่ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวนะ น่าติดตามมากเพราะว่ามวยไทยทั้ง สิบเอ็ด คู่นะที่จะทำการชกกันในวันนั้นนะ เป็นดังเสมือนคู่เอกทุกคู่นะครับ เพราะว่ามีมวยดังๆเยอะมากนะฮะ หลายคนมากนะ โดยคู่ที่หนึ่งนะฮะ เป็นมวยไทยแคชเวทนะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะครับ จะทำการชกกันระหว่างสุริยันเล็กทอเย็นยิ่งพบกับยอดกฤษดาสอสมหมายนะ โอ้โห สองคนนี้บอกได้เลยว่าใส่กันมันนะมันแน่นอนคู่นี้นะ เพราะว่าสุริยันเล็กก็เด็ดยอดกฤษดาก็ถึกนะครับ สองคนนี้เคยขึ้นใน ONE ลุมพินีเนี่ยมีประสบการณ์กันมาทั้งคู่แล้ว แล้วก็โชว์ผลงานกันได้ดีด้วยนะ เดี๋ยวไปต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับ เป็นมวยไทยแคทเวทเหมือนกันนะ พิกัดเดียวกันเลย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ นักชกชาวญี่ปุ่นนะ เอซากุ โอกาซาวาระ พบกับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะฮะ คู่นี้มองว่าช่อฟ้าน่าจะเป็นต่ออยู่นิดๆนะ เพราะว่าเพิ่งจะชนะในศึก ONE ลุมพินีที่ผ่านมานะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยทีเดียวนะครับคู่ที่สามนะครับ เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ เสือแบล็คทอพันสี่สิบเก้านะครับ จะปะทะหมัดเท้าเข่าศอกกับเครกโคกรีนะ ไม่รู้ถูกไม่ถูก เครกโคกรีเออน่าจะประมาณนี้นะ คู่นี้ก็มองว่าเสือแบล็คน่าจะเป็นต่ออยู่นะ เนื้อตัวดีมากนะ เสือแบล็คเนี่ยดูใน Facebook ฟิตซ้อมอยู่ตลอดนะครับ เนื้อตัวดีมากแล้วก็เขาก็หวังว่าจะเป็นนักชกชาวกะเหรี่ยงนะ ที่จะได้สัญญานะ เข้าไปโลดแล่นใน ONE Championship หรือว่า ONE ใหญ่นั่นเองนะครับ คู่นี้ก็เสือแบล็คน่าจะกินเอาใจช่วยกันนะครับผมเรามาต่อกันในคู่ที่สี่นะครับ เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ การกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งของทั้งสองคนเนี่ย เชื่อว่าจะดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีประเด็นกันอยู่นะครับ ระหว่างเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์พบกับเพชรสุขุมวิทบอยบางนานะครับ ที่ว่ามีประเด็นกันอยู่ก็คือเพชรสุขุมวิทเนี่ยถ้าชนะเจ้าเสือใหญ่ในไฟนั้นได้นะครับ น่าจะได้เซ็นสัญญากับ ONE ใหญ่นะครับ ONE Championship นะครับ แต่ว่าเจอเจ้าเสือใหญ่เนี่ยสกัดดาวรุ่งซะก่อนนะครับ วันนั้นเจ้าเสือใหญ่น่าจะชนะน็อกเลยนะครับ ชนะน็อกเพชรสุขุมวิทไปเลยนะ เพราะว่าโดนหมัดนะ โดนหมัดโดนความเร็วของเจ้าเสือใหญ่เล่นงานเอานะครับเพชรสุขุมวิทเองก็เชื่อว่าแมตช์นี้จะเป็นการรีแมตช์ที่มันแน่นอนนะครับ เขาเองก็ต้องการที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่เส้นทางต่อไปนะครับ ส่วนเจ้าเสือใหญ่เองก็เพิ่งจะชนะมานะครับ ไม่ยอมกันง่ายๆแน่นอนคู่นี้เชื่อว่าสนุกครับผม คู่ที่ห้าครับ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ กุหลาบดำสจเปียกอุทัยพบกับฟาริยาอามินิปัวนะครับ กุหลาบดำก็ชนะมาหลายไฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้โบนัสนะ เข้าใจว่ายังไม่ได้โบนัสสักไฟเลยนะ ไฟนี้ก็สำคัญนะ จะคว้าโบนัสได้หรือเปล่าต้องผ่านอมินิปัวไปให้ได้นะครับ คู่นี้น่าติดตามมาก ส่วนคู่ที่หกครับ มวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์นะครับ เมืองไทย พี เค แสนชัย มวยไทยยิมนะครับ พบกับไอเสาไฟฟ้านะครับ <laughs> ไอเสาไฟฟ้านะสูงมาก นาบิล อานานนะคู่นี้น่าติดตามนะ เพราะว่าส่วนสูงของนาบิลเนี่ยก็สูงมากๆเลยนะ เมืองไทยเองก็ต้องเขย่งต่อยอ่ะ เขย่งสับ เขย่งเตะนะ ถ้าจะ ถ้าจะสู้กับนาบิลนะ <laughs> น่าติดตามครับคู่นี้ครับ ส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับ มวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับ คนไม่ยอมคนนะ เสกสรรอขวัญเมือง พบกับริเวอร์เดสริเวอร์เดสเนี่ยก็มีชื่อในระดับหนึ่งนะใน ONE ลุมพินีนะ เพราะว่าเขาเองก็เข้ามาต่อยใน ONE บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเสกสรรไม่ต้องพูดเยอะครับ รู้ๆกันอยู่ครับ คนไม่ยอมคนนะ ไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่แปดแล้วนะ ที่ต่อยในรายการ ONE นะฮะ โดยทั้งเจ็ดไฟที่ผ่านมาก็ชนะรวดนะ ไฟนี้เป็นไฟที่แปดเนี่ยเขาก็หวังว่าจะชนะนะครับ ชนะริเวอร์แดชให้ได้ แล้วก็คว้ารางวัลนะ คว้าโบนัสมาครอบครองนะครับ คู่นี้น่าติดตามอีกคู่หนึ่งนะ บอกได้เลยว่า ONE ลุมพินี สี่สิบหก เนี่ย เป็นคู่เอกทุกคู่เลยนะ น่าติดตามทุกคู่ห้ามพลาดกันเด็ดขาดเลย ส่วนคู่ที่แปดนะครับ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ น้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับ รอโอกาสมันนานนะ กว่าจะมีรายการชกหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เสียแชมป์ไปนะครับพบกับนิโคคาริโลนะ นิโคคาริโล อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ คู่นี้ก็น่าดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องโอก็ห่างหายจาก ONE ไปนานพอสมควรนะครับ ส่วนนิโคคาริโลเนี่ยก็ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองนะฮะ ห้ำหั่นกับน้องโอนะฮะ ต้องมาดูว่าคู่นี้ ใครจะเก็บชัยไปในครั้งนี้นะครับ คู่ที่เก้านะเป็นมวยหญิงนะครับ ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาลนะครับ เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโลงต้มพบกับอนิสาเม็กเซน เพชรจีจ้าก็เป็นต่อนะ ผมมองว่าเป็นต่อนะ เพราะว่าเพชรจีจ้าก็ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกัน แล้วก็ความเป็นมวยเนี่ยเชื่อว่าไทยเรามีดีกว่า มีเยอะกว่านะครับ ต้องมาพิสูจน์ความแข็งแกร่งแล้วก็ความทนทานกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอแค่อย่าไปพลาดหนักๆแค่นั้นเองนะครับ ส่วนคู่ที่สิบนะเป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตอมเวทนะครับ เป็นการแก้มือกันนะของโจเซฟลาเซลี่นะ โจเซฟลาเซลี่พบกับพระจันฉาย พี เค แสนชัยนะฮะ พระจันฉายก็เสียแชมป์โลกรุ่นนี้ไปนะ ต้องการที่จะแก้คืนทางลาเซลี่ให้ได้นะ เพราะว่าเขาเองก็มั่นใจมากๆนะที่จะแก้มือกับลาเซลี่ให้ได้นะ แล้วก็เอาเข็มขัดมวยไทยรุ่นนี้กลับมาครองเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะทั้งคู่ก็มั่นใจกันทั้งคู่นะ ฝั่งหนึ่งเป็นแชมป์โลกนะครับ ฝั่งลาเซลี่เป็นแชมป์โลก พระจันฉายก็ เป็นผู้ท้าชิงนะแต่ว่าเขาเคยครองแชมป์รุ่นนี้มานะเพราะฉะนั้นพระจันทร์ฉายเองก็อยากได้เข็มขัดเส้นนี้กลับมาใส่ที่เอวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าติดตามครับคู่นี้ ส่วนคู่เอกนะครับชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะฮะไม่ต้องพูดเยอะตะวันฉาย พี เค แสนชัยนะพบกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับคู่นี้แฟนมวยทั่วโลกติดตามนะครับตะวันฉายเองก็เป็นฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆนะใครจะหยุดในเวลานี้ยากมากบอกเลยเลยว่ายากมากส่วนซุปเปอร์บอนก็ฟิตซ้อมกันอย่างหนักหน่วงนะฮะต้องใช้ความเก๋านะบทตะวันฉายให้ได้นะตะวันฉายเองก็มีความสดต่างคนต่างมีดีกันไปคนละแบบนะคู่นี้ออกได้สองหน้าเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้บอกยากมากต้องรอติดตามชมในวันนั้นนะครับ สำหรับศึกวันลุมพินี สี่สิบหก ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวานะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบ นาทีนะครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะฝากเพื่อนๆช่วยติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ